กราบสวัสดีเจ้า สวัสดีป้อแม่ปี้น้อง ตี้ฮับฟังจากเสียงไร้สายของตังเทศบาลตำบลบวกค้างทุกๆ ท่านเจ้า รวมถึงท่านรับชมผ่านทางไลฟ์สดของเพจ Facebook งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบวกค้าง หรือว่าเพจของบวกค้างนิวส์ตวยกั๋นเจ้า สำหรับวันนี้เจ้า ข้าเจ้าเบญจพร ชมภูแก้ว ผู้ดำเนินรายการ วันนี้ก็จะมีข้อมูลข่าวสารมาแจ้งมาประชาสัมพันธ์ บ่ว่าจะเป๋นข่าวสารของตางเทศบาล รวมถึงข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆ เจ้า สำหรับข่าวแรกเจ้า เป๋นข่าวจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือเจ้า เปิ้นก็ได้พยากรณ์อากาศ ประจ๋ำวันตี้ 31 มกราคม 2568 เจ้า ตั้งแต่เวลาเตี้ยงวันของวันนี้เจ้า จ๋นเถิงเตี้ยงวันของวันพรุ่งนี้นะเจ้า ไว้ว่าลักษณะอากาศทั่วไปเจ้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นก๋ำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน ในขณะตี้ลมตะวันตกก็ในระดับบนยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้เจ้า ก็จะทำหื้อภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงกับหนาว กับมีหมอกในต๋อนเจ๊า ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องนะเจ้าดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้หนาวเย็น รวมทั้งระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยไฟไหม้ เนื่องจากสภาพอากาศตี้แห้งเจ้า สำหรับภาคเหนือต๋อนบนเจ้า อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ตี้ 30 ถึง 32 องศาเซลเซียสเจ้า ต่ำสุดอยู่ตี้ 15 ถึง 17 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ตี้ 5 ถึง 11 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ก็เป๋นข่าวก็ขออยากเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกไปใจ๊สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่เจ้า ในวันเสาร์ตี้ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 5 โมงมะแลงเจ้า ณ หน่วยเลือกตั้งตี้ท่านมีรายจื้อเจ้า สำหรับก๋านเลือกตั้งนายก อบจ. สำคัญจาใด นึ่ง เป๋นก๋านกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น อบจ. เป๋นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัด ตี้มีอำนาจหน้าตี้ในก๋านบริหารและพัฒนาพื้นที่หื้อเหมาะสมกับความต้องก๋านของป้อแม่ปี้น้องในแต่ละจังหวัด ก๋านเลือกตั้งทำหื้อประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในก๋านกำหนดทิศทางก๋านพัฒนาของจังหวัดของเจียงใหม่ได้โตย 2. กำหนดนโยบายและงบประมาณท้องถิ่น ซึ่งนายก อบจ. ก็มีหน้าตี้จัดสรรงบประมาณหื้อกับโครงก๋านต่างๆ ในจังหวัดเจียงใหม่ บ่ว่าจะเป๋นก๋านพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ถนน ไฟฟ้า น้ำประปา ด้านก๋านศึกษาก็ได้มอบทุนก๋านศึกษา แล้วก็สนับสนุนโฮงเฮียนในเขตพื้นที่ของจังหวัด รวมถึงด้านสาธารณสุข ก็ได้สนับสนุนโรงพยาบาลท้องถิ่น และก๋านส่งเสริมสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจก็ได้สนับสนุนเศรษฐกิจและก๋านท่องเที่ยว ซึ่งก๋านเลือกตั้งก็ทำหื้อป้อแม่ปี้น้องสามารถเลือกผู้บริหารตี้มีแนวทางก๋านพัฒนาตี้เหมาะสมกับความต้องก๋านของพื้นที่ได้ 3. ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของป้อแม่ปี้น้องโดยตรงเลย ซึ่งนายก อบจ. เป๋นหน่วยงานตี้ดูแลเรื่องต่างๆ ใก้โตประชาชนนักเหลือรัฐบาลก๋าง ดังนั้นแล้ว ก๋านเลือกตั้งนายก อบจ. จะมีผลต่อคุณภาพชีวิตเฮาโดยตรง ฉะนั้นแล้วนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องบ่ดีลืมนะเจ้า ในวันเสาร์ตี้ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ออกไปใจ๊สิทธิ์เลือกตั้งนายก อบจ. เพราะทุกเสียงของต้านนะเจ้า มีความหมายต่อจังหวัดเจียงใหม่เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า เป๋นข่าวก๋านห้ามเผา ซึ่งในวันนี้เจ้า เจ๊าวันนี้ ตังเทศบาลตำบลบวกค้าง รวมถึงพนักงานเทศบาลได้ลงพื้นที่เจ้า ตรวจสอบข้อร้องเรียนกรณีเกิดก๋านเผาในเขตพื้นที่ แล้วส่งผลกระทบกลิ่นและควันรบกวนจาวบ้านเจ้า ซึ่งพบตี้บ้านยาปายหมู่ตี้ 7 ในก๋านนี้พนักงานเทศบาลและผู้ใหญ่บ้านก็ได้ร่วมกั๋นลงพื้นที่ตรวจสอบ ก็พบว่ามีก๋านเผาแต๊ แต่บ่ปะผู้กระทำความผิด จึงได้แจ้งหื้อกับเจ้าของในพื้นที่ทราบในด้านของเรื่องกฎหมาย ต๋ามตี้กฎหมายสาธารณสุข ปี๋ พ.ศ.
2535 เปิ้นก็ได้บอกไว้ว่า ซึ่งมีโทษจ๋ำคุกบ่เกิน 3 เดือน หรือปรับบ่เกิน 20,500 บาท หรือทั้งจ๋ำทั้งปรับ ต๋ามตี้กฎหมายได้กำหนด เพื่อเป๋นก๋านป้องกั๋นและลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งก๋านนี้เจ้า ตางจังหวัดเจียงใหม่ เปิ้นก็ได้ออกประกาศห้ามเผาโดยเด็ดขาด โดยท่านใดตี้ฝ่าฝืนก็จะมีโทษต๋ามกฎหมาย ซึ่งมีก๋านงดก๋านเผาตั้งแต่วันตี้ 1 มกราเป๋นต้นมาแล้ว จ๋นเถิงวันตี้ 15 พฤษภาคม 2568 เจ้า หากท่านใดนะเจ้า พบผู้กระทำความผิด หื้อบันทึกภาพ พิกัดสถานที่ แจ้งเทศบาลโดยได้เลย หรือว่าจะโทรแจ้ง 191 โดยตรงได้เจ้า สำหรับป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า ท่านใดตี้เผา หากว่าดาวเทียมเรดาร์เปิ้นจับได้ตางอากาศ ท่านอาจจะถูกจับ แล้วก็ลงโทษโดยก้าปรับ หรือว่าทั้งจ๋ำทั้งปรับ ต๋ามกรณีก๋านเผานักน้อยเจ้า ช่วงนี้นะเจ้า งดก๋านเผากั๋นไปก่อนนะเจ้า รณรงค์งดก๋านเผา เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 เจ้า แล้วก็จะได้หื้ออากาศบ้านเฮาก็จะได้แจ่มใสสดใส สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ก็จะเป๋นข่าวก๋านประกาศฮับสมัคร นักเรียนน้องๆ ศูนย์อนุบาลเด็กเล็กเทศบาลตำบลบวกค้าง และโฮงเฮียนอนุบาลเทศบาลตำบลบวกค้าง ประจ๋ำปี๋ก๋านศึกษา 2568 เจ้า ซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า ก็ฮับสมัครในระดับเตรียมอนุบาล ก็คือละอ่อนลูกหลานท่านใดตี้มีอายุ 2 ปี๋บริบูรณ์นะเจ้า ก็เกิดระหว่างวันตี้ 17 พฤษภาคม 2565 เถิงวันตี้ 16 พฤษภาคม 2566 เจ้า สามารถมาสมัครเฮียนได้ตี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ก็คือจั๊นเตรียมอนุบาลเจ้า สำหรับลูกหลานของท่านใดเจ้า ตี้มีอายุ 3 ปี๋บริบูรณ์ขึ้นไปนะเจ้า จ๋นเถิง 5 ปี๋บริบูรณ์นะเจ้า สามารถมาสมัครเฮียนได้ตี้โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า ซึ่งระดับอนุบาล 1 นะเจ้า ก็จะมีอายุ 3 ปี๋บริบูรณ์ ตั้งแต่วันตี้ 17 พฤษภา 2564 เถิงวันตี้ 16 พฤษภา 2565 เจ้า สำหรับระดับจั้นอนุบาล 2 เจ้า ก็จะมีอายุตั้งแต่ 4 ปี๋บริบูรณ์เจ้า ตั้งแต่วันตี้เกิดวันตี้นะเจ้า 17 พฤษภา 2563 ถึงวันตี้ 16 พฤษภา 2564 เจ้า สำหรับจั้นอนุบาล 3 เจ้า เกิดระหว่างวันตี้ 17 พฤษภา 2562 ถึงวันตี้ 16 พฤษภา 2563 เจ้า ป้อแม่ปี้น้องสามารถติดต่อฮับสมัครได้ตี้โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบวกค้าง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบวกค้างได้นะเจ้า ในวันและเวลาราชการ หรือว่าโทรติดต่อสอบถามได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053 446 737 เจ้า หรือว่าติดต๋ามข้อมูลข่าวสารก๋านฮับสมัครได้ตี้เพจ Facebook ของตังโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบวกค้างได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า เป๋นข่าวของกองสาธารณสุขเจ้า ต๋ามตี้ตังเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้า ได้ฮับแจ้งจากเพจของประชาชนเจ้า เรื่องก๋านพบขยะเกลื่อนนะเจ้า บริเวณถนนซุปเปอร์ ทางเข้าโรงพยาบาลสันก๋ำแปงเจ้า เป๋นจ๋ำนวนนักเลย ซึ่งในขณะนี้เจ้า ตังเทศบาลตำบลบวกค้าง ก็ได้ดำเนินก๋านนะเจ้า จ้างเหมาเครื่องจักรมาจ้วยในก๋านจัดเก็บขยะ เนื่องจากมันเป๋นขยะตี้สะสมและหมักหมมมานานเจ้า แล้วก็เกิดกลิ่นเหม็นเน่า ทั้งนี้เจ้าก็จะได้ดำเนินก๋านติดป้ายรณรงค์ห้ามก๋านทิ้งขยะในบริเวณดังกล่าวเจ้า ซึ่งป้อแม่ปี้น้องท่านใดพบเห็นนะเจ้า สามารถแจ้งหื้อทางเทศบาลตำบลบวกค้างได้ โดยจะมีเจ้าหน้าตี้เจ้า ลงไปตรวจสอบแหมครั้งนึ่งเจ้า หากมีหลักฐานตี้ชัดเจนเลยนะเจ้า ก็สามารถแจ้งข้อมูลข่าวสารได้ตี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลบวกค้างได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า เป๋นข่าวก๋านชำระค่าธรรมเนียมขยะมูลฝอย ประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2568 เจ้า เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้าเปิดชำระค่าธรรมเนียมขยะมูลฝอยสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเจ้าที่ยังบ่ได้ชำระขยะมูลฝอยประจำปี 2568 เจ้า สามารถมาชำระได้ณห้องสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 เจ้า หรือหากท่านใดสะดวกที่จะขอชำระค่าธรรมเนียมผ่านระบบออนไลน์ ก็สามารถสแกน QR Code หรือว่าสอบถามมาทางยังเพจเทศบาลตำบลบวกค้างได้เลย 24 ชั่วโมง ในการที่จะสอบถามการชำระค่าธรรมเนียม หรือจะติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ 063 131 7882 ซึ่งอัตราค่าธรรมเนียมการเก็บขนขยะมูลฝอยเจ้า ก็รายเดือน เดือนละ 20 บาทต่อหลังคาเรือน รายปี ปีละ 240 บาทต่อหลังเหมือนกันเจ้า ต่อปี บ่ดีลืมนะเจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ชำระค่าธรรมเนียมขยะมูลฝอย ก็มาชำระได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลบวกค้าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายนะเจ้า ในวันนี้เจ้า ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ตังประกาศจากศูนย์กลางเปิ้นแจ้งว่าห้ามขายสุรานะเจ้า ในวันเลือกตั้ง หรือว่าก่อนวันเลือกตั้งเจ้า กรมประสานมิตรเปิ้นได้แจ้งมาว่า ห้ามขายสุราในวันเลือกตั้ง ระหว่างเวลา 6 โมงแมลงวันนี้เป็นต้นไป จนถึง 6 โมงแมลงของวันพรุ่งนี้ หากผู้ใดนะเจ้าจำหน่าย จ่าย แจก หรือว่าจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดเจ้า ในเขตเลือกตั้ง ต้องระวังโทษจำคุกบ่เกิน 6 เดือน หรือปรับบ่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเจ้า แจ้งแหมครั้งหนึ่งนะเจ้า ข่าวประกาศจากสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เขตเมืองเจียงใหม่เจ้า ในช่วงวันนี้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปก็คือ 6 โมง วันนี้จนถึง 6 โมงวันพรุ่งนี้เจ้า งดห้ามขายเหล้าเบียร์ทุกชนิด ในวันเลือกตั้งและก่อนวันเลือกตั้ง หากผู้ใดฝ่าฝืน จะมีการจำคุก หรือว่าระวางโทษบ่เกิน 6 เดือน หรือปรับบ่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเจ้า ในวันพรุ่งนี้ก็เช่นกั๋นนะเจ้า ตั้งแต่เวลา 6 โมงเป๋นต้นไปนะเจ้า ถึงจะขายได้เนาะ สำหรับวันนี้ 6 โมงมะแลงจ๋นเถิง 6 โมงวันพูก ยั้งขายกั๋นเหียเกินนะเจ้า อั้นเดี๋ยวจะโดนพลเมืองดีเปิ้นอาจจะถ่ายรูปมาไปแจ้งได้นะเจ้า ท่านอาจจะถูกทั้งจ๋ำทั้งปรับต๋ามตี้เปิ้นได้ออกแจ้งโต้ษไว้เจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายแล้วนะเจ้า สำหรับวันนี้เจ้า เทศบาลตำบลบวกค้างอยากจะฝากป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า หื้อติดต๋ามข้อมูลข่าวสารต่างๆ นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นเพจ Facebook งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบวกค้าง หรือว่าทางเว็บไซต์ รวมถึงทาง YouTube นะเจ้า ช่อง YouTube Channel แล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆ เป๋นภาพเคลื่อนไหว ก็คือช่องทาง TikTok นะเจ้า เทศบาลตำบลบวกค้าง เจิญจวนเลยนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องท่านใดตี้มีสมาร์ทโฟน สามารถสแกน QR Code นะเจ้า ตี้ขึ้นหน้าจอ หรือว่าท่านใดตี้ฟังอยู่ก็สามารถค้นหาในสมาร์ทโฟนของท่านได้เลยนะเจ้า ติดต๋ามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ของทางเทศบาลตำบลบวกค้างได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า สำหรับวันนี้เจ้า ข้าเจ้าก็มีข้อมูลข่าวสารมาแจ้งมาประชาสัมพันธ์ หื้อกับป้อแม่ปี้น้องได้ฮับฮู้ฮับทราบเพียงเต้าอี้เจ้า ปะกั๋นแหมใหม่อาทิตย์หน้าเจ้า สวัสดีเจ้า